มีความเชื่อกันผิดๆนะคะว่าการบูชาครุฑนั้นเหมาะสำหรับผู้ที่มีอาชีพรับราชการเท่านั้น ซึ่งเรื่องนี้ไม่จริงเลยค่ะ ผู้ที่มีความศรัทธาพญาครุฑนั้นจะประกอบอาชีพอะไรก็ได้ หากเกิดแต่ความศรัทธาก็บูชาได้ทั้งหมดเลยค่ะ ซึ่งการบูชาพญาครุฑนั้นนะคะจะช่วยส่งเสริมอำนาจ และก็เป็นตัวแทนของความเจริญรุ่งเรือง ได้รับความเมตตามหานิยม และก็สามารถล้างอาถรรพ์และคุณไสยต่างๆ และภัยอันตรายต่างๆ ปกป้องคุ้มครองให้กับผู้บูชาที่ได้ปฏิบัติศีลปฏิบัติธรรมอยู่ในศีลในธรรม ไม่นอกลู่นอกทางให้ประสบแต่ความโชคดีค่ะ และของที่ถือว่าต้องมีติดตัวสำหรับคนสมัยโบราณ นั่นก็คือเขี้ยวเสือค่ะเวลาจะเดินป่าออกป่าการมีเขี้ยวเสือนั้นจะบ่งบอกถึงความแคล้วคลาด มหาอุด ถือว่าเป็นเครื่องรางสำหรับคนที่ชอบเดินทางนักล่า เด่นทางด้านคงกระพันชาตรีและสยบภูตผีปีศาจค่ะ และตำแหน่งสำหรับการห้อยเขี้ยวเสือที่ปังปุริเย่และได้รับความนิยมมากที่สุดก็คือด้านหลังค่ะ หรือจะเป็นตำแหน่งด้านหน้าเดี่ยวๆก็จะช่วยทำให้ศัตรูนั้นเกรงขามเรามากๆเลยค่ะ วันนี้ลูกค้าได้นำสองรายการนี้เป็นเจ้าของคนเดียวกัน มาให้ซอได้ทำการเลี่ยมตามตัวอย่างที่ลูกค้าอยากได้ในสไตล์แบบนี้เลยค่ะ ซึ่งองค์แรกก็คือพญาครุฑของอาจารย์วราวัดโพทองค่ะ ซึ่งซีรีส์นี้นะคะก็เป็นซีรีส์ลักษณะที่เป็นเหรียญเนื้อเงิน แล้วก็เป็นในสไตล์แบบลงยาค่ะ โดยดีไซน์ของการออกแบบพญาครุฑเนี่ยนะคะ ลูกค้าสามารถออกแบบให้ขึ้นตัวเรือนได้เป็นตามทรงของครุฑเลย หรือจะออกแบบเป็นตามทรงกลมแบบนี้ อย่างที่ลูกค้าท่านนี้ชอบก็สามารถทำได้เหมือนกันค่ะ โดยกรอบชิ้นนี้นะคะก็จะทำเป็นทรงกลมนะคะ แล้วก็ยกซุ้มหัวสิงยักษ์ทราย เดินเส้นลายตัดให้ดูมีความโฉบเฉี่ยวนะคะ แล้วก็ปะซุ้มหนาๆสูงๆ แกะลายลึกๆชัดๆนะคะ เสิร์ฟพร้อมใบเซอร์เปอร์เซ็นต์ทองและใบรับประกันน้ำหนักทองของกรอบพระองค์นี้ค่ะ และสำหรับองค์ต่อไปนะคะ เขาเรียกว่าเขี้ยวเสือค่ะ อาจจะทำจากเนื้องาหรืออาจจะจากฟันอันนี้ซอไม่แน่ใจนะคะ ซึ่งผ่านการแกะมาเป็นเขี้ยวเสือ แล้วก็มีการลงยันต่างๆนะคะ เพื่อความสวยงามค่ะ ดังนั้น detail ของตัวเรือนค่อนข้างชัดเจน ลูกค้าอยากได้ดีไซน์ที่เป็นลักษณะที่เป็นแบบเรียบๆนะคะ ง่ายๆ ไม่ต้องยกซุ้มอะไรเยอะ แกะลายแต่ว่าขอให้อัดอะคริลิก เข้า shape หรือว่าเข้าตามรูปร่างของเสือ ซึ่งซอมองว่าการขึ้นงานใหม่แบบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แบบนี้จะทำให้เขี้ยวเสือดูมีเสน่ห์กว่านะคะ เป็นแบบกรอบสำเร็จธรรมดา ซึ่งก็ไม่น่าจะมีกรอบสำเร็จสำหรับเขี้ยวเสือโดยเฉพาะด้วย กรอบชิ้นนี้ก็ส่งงานให้กับลูกค้าเช่นเดียวกันพร้อมใบเซอร์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เต็มค่ะ ขอบพระคุณที่มาจัดสุดนะคะ ทั้งสองรายการพร้อมกันที่รักสิริคลองหลวง